เอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย เอาหอมมาหอมไม่ใช่เห็ดหอมมันไปหยิบแล้วดิมันจะมันจะไหมมันจะไหมมันหยิบตรงนี้ดิ
ที่เราเริ่มได้หนึ่งดาวมาเรื่อยๆ
ก็เป่าเล่นกระจอก จริงไหม
ที่เราเริ่มได้หนึ่งดาวมาเรื่อยๆ
ก็เป่าเล่นกระจอก จริงไหม
เอา เลือกตัวละครเลย อันนี้คืออะไรซุปเห็ดเหรอ
อย่า เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวพี่หั่นเอง
เอ้ยมันมีมะเขือเทศอยู่ตรงนี้ด้วย
เปาเป็นสุป เปาไปหยิบเห็ดมาไปไปหยิบเห็ดมาไปหยิบตรงนู้นอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอามะเขือเทศมามันยังไม่ใช้ ไปหยิบเห็ดมาไปหยิบเห็ดมา
ทำเผื่อๆก่อนไงไม่ได้แต่
เอามาเอามา
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยหนูหนูมันเอามามาเห็ดมาเห็ดไป
เอาอีห่าอีเวนแม่งเลย
เอาเอาเห็ดไปต้มเอาเห็ดไปต้มเอาเห็ดไปต้มด่วนๆเห็ดไปต้มเห็ดไปต้ม เราเอาเห็ดมาเอาเห็ดมาเอาเห็ดมาอีกเอาเห็ดมาอีก
เหี้ยครัวเหี้ยแม่งมีแต่หนูไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมันเอามันเอาแล้วมันเอาแล้ว
พี่หนูเอ้ยมันเออกูจับ
เอาไว้เอาเห็ดไปเอาเห็ดไปต้มทีนี้เอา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 ผักนี้มาเอาเอาหอมมาหอมไม่ใช่เห็ดหอม
กูจับได้
ไปหยิบมาไปหยิบมามันสุกแล้วมันสุกแล้วมันสุกแล้ว
พี่หนูหนูหนู
มันสุกแล้วมันสุกแล้วไปหยิบอันไปหยิบอันดิมันจะมันจะไหมมันจะไหมมันหยิบตรงนี้ดิ
อ๋อลืม ไม่มันแค่
เอาใส่จาน
มันแค่ overcook
พี่ไปส่งเองไปไป
โอ้ยอีห่าหนูเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปนั้นมาไปนั้นมา
เอาอีสัตว์อีเหี้ยนี่มันมีวิธีการจัดจับหนูไหม
ไม่เป่าไปเอาผักมาแล้วผักเอาผักไปต้มเขาเรียกผักไปต้มดิ เห็ดมันยังไม่ได้ใช้ เอาอันมา เอาไปเอาไปใส่เอาไปใส่
พี่
เห็ดไม่เป็นไรเห็ดไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องสนใจเห็ดเอาไปวางทิ้งดิเอาวางทิ้งดิ
มันวางไม่ได้อะ
นี่ไงอีกอันหนึ่ง เอาเห็ดมาทีเนี้ย
เอ้ยอีห่า เอ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเราสามารถตีหนูได้
เอาไปใส่ดิเอาใส่ดิ
พี่มันใส่ไม่ได้
เอาไปเสิร์ฟ
อีสัตว์อีสัตว์ตีหนูได้ไหม
ไปไปไปหันไปทำหน้าที่ตัวเองทำหน้าที่ตัวเอง
ทำหน้าที่อะไร
เอาเห็ดมา ไป ไม่เห็ดมันอยู่นี่ไปไหน
เอามะเขือเทศมาค่ะ
เอาก็ทำหน้าที่ของตัวเองก่อนดี
เอามะเขือเทศมาค่ะที่มันเอากำลังเอามะเขือเทศวาง
ช่างแม่มันไม่ต้องสนใจมัน
อ่ะจัดจานอ่ะ รอเลย พี่ว่าหัวหอมมาก
เออพี่รู้อยู่ก็ทำเอาส่งส่งเมนูเห็ดไปก่อน
ทำไปให้
อะไรที่มัน อะไรที่มันไม่ได้เราก็ช่างมัน ส่งเห็ดยัง
ส่งเร็ว
แต่มันไม่ขึ้น
ส่งแล้ว
เอาไปใส่เอาไปใส่อย่าเพิ่งเห็ดอย่าเพิ่งเห็ด
เฮ้ยมันดูเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาไป
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยมึงเอาเห็ดกูไปหาแม่มึง
เอาเห็ดมาไปเอาไปหยิบจานไปหยิบจานทีเนี้ยไปหยิบจาน ไปหยิบจาน
พี่หนูจะเอาหัวหอมลงไปแล้ว
เอาไปเอาไปเอาให้มันไปให้มันไป แล้วไปส่งไปส่ง ไปใส่ไปใส่หยิบ
เฮ้ยอีสัตว์ตีมันตีมันตีมันชิบชิบ
ไอ้สัสไอ้เหี้ย ไปเอาเห็ดมาไปเห็ดมาไปเห็ดมาไปเห็ดมาเห็ด ตรงไปตรงไปเอาเห็ดมา เอาเห็ดไปใส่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 ก่อนเอาเห็ดไปใส่ก่อน เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่
อ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไปหยิบจานไปหยิบจานมาไปหยิบจานมา
เออ
ช่างมันช่างมันมันไม่ไม่ เออ ต่อไปเอามะเขือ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 ไปหยิบมะเขือมาพี่หยิบมะเขือ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปหยิบมะเขือไปอยู่ฝั่งมะเขือไปอยู่ฝั่งมะเขือไปอยู่ฝั่งมะเขือ
พี่มันไม่วาง
เอาไปเอาไป เออไม่ทันแล้ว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 
โอเคนะ มันมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะ
มันก็ต้องมีอุปสรรคของมันดิมันได้ได้ได้ตัวแรกคุณหมดเลยเมื่อกี้
และคุณเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
และคุณและคุณทั้งหมดเกต
หรอ
นี่ไง
และคุณเหรอ
เออ
ไอ้น่ารักอะ
หน้าเหมือนเปา
แล้วอยากได้และคุณ
หน้าเหมือนเปา